สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องกะบ่เบาหลายยายห่างคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของคนอวดดีว่าซั่นจ้าพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งสูตรนี้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเพิ่นจับ3ตัวเทิงเนาะพี่น้อง หลักร้อยมี012หลัก10มีอยู่5กับ6เนาะจ้ะหลักหน่วยมี7 8มี890เนาะพี่น้องเนาะแนวทางของคนดวงดี 16/11/65 มาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นจับเข่าเนาะพี่น้อง106ว่าซั่นจ้ะพี่น้องก็ลองจับเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่าได้ตัวใดมาหลักร้อยได้ตัวไหนหลัก10ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้พี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เนาะจ้ะเพิ่นจับให้เฮาแล้วค่ะพี่น้องเนาะ3ตัวบนเน้นก็คือ058 059ตัวร่อง01 518 519 2ตัวบนเน้นๆคือ58กับ59เนาะพี่น้อง ตัวร่อง68กับ69อันนี้แนวทางของคนอวดดี3ตัวบนตรงจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้น่าสิเป็นแนวทางของ บนดินแผ่นฟ้า3ตัวเป็นลายมือเนาะจ้าที่เพิ่นถามหาเนาะพี่น้องเนาะ บนดินแผ่นฟ้า 16/11/65 เพิ่นบอกว่าเน้นขีดเส้นใต้สีแดงเด้อมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นเน้นอีหยังแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ3ตัวเทิงเน้นๆว่าซั่นเน้นสีแดงก็สิเป็น564 571 584 581 594 591 501 674 671 681 691 871 791 904 1 401 419 418เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้คือตัวเน้นอันนี้เป็นแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะแบบลายมือ3ตัวตรงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ3ตัวตรงเพิ่นถามมาดีดีมาแล้วบ่ยายไปสีอันที่ว่าเพิ่นเขียนลายมือของบนดินแผ่นฟ้า3ตัวบนมาแล้วค่ะพี่น้องครับตัวเพิ่นเน้นเพิ่นเฮ็ดปากกาสีแดงไว้แคปหน้าจอเอาไปดูได้เลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเซฟไว้ไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ 3ตัวบนตรงโตดเนาะพี่น้องเนาะเต็งโตดเพิ่นสั้นเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปของยายตุ่มว่าสั่นพี่น้องยายตุ่มเรามาของแสลงบ่มายังบ่มาเนาะจ้าเอาชุดเต็มบนล่างเพิ่นไปก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 16/11/65 ว่าสั่นยายตุ่มเราว่ามาเบิ่งข้างเทิงเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง บนเด่น1กับ2เนาะจ้าเน้นๆก็คือ142กับ42ว่าสั่นตัวรองก็สิเป็น149 192 49 492เนาะพี่น้อง2ตัวรองก็สิเป็น92 49และ12ข้างล่างเด่น8กับ5สุดๆก็คือ85โอ้ยจะแม่นเว้าถูกใจยายไผคักเนาะพี่น้องเนาะยายไพศรีมัก50กับ85เนาะพี่น้องงวดนี้เนาะอีหลีเว้าตรงๆเลยแต่ว่า60ก็มีในใจอยู่นิดๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะตัวรองเพิ่นก็สิเป็น80 87และ74ว่าซั่นจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคะเขาเจ้าว่าฝันเห็นผู้ชายตายฝันเห็นผู้ชายตายเลขก็มี0 0อยู่แล้วแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าผู้ชายตีเป็น5แต่ว่ายายไพศรีตีผู้ชายเป็น6เนาะจ้ะพี่น้องเนาะทุกครั้งที่ฝันเห็นผู้ชายยายไพศรีจะตีเป็น6เนาะพี่น้องเนาะก็ตี60คือเก่าก็เลยว่าข้างเทิงมาแล้วข้างล่างยังบ่มาว่าซั่นจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้อันนี้คือเลขฝันเนาะค่ะแต่ว่าถ้าฝันเป็นตัวเลขก็น่าจะเป็น58เนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าฝันเป็นตัวเลขจะเป็น58กับ6กับ50เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เนาะจ้ะแต่ว่าอย่าเชื่อความฝันยายไพศรีหลายเนาะจ้ะมันเป็นเพียงความฝันเนาะจ้ะแต่ว่าฝันแล้วเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องแต่ว่าคันฝันแนวนี้เลข0ก็สิบ่ยังคือเก่าบ่พี่น้องฝันว่าเห็นคนตายอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องบ้านเลขที่ยายไพศรีก็660คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ 49/60เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์วิภาเข็มเพชรเนาะจ้ะ2ตัวบนตรงๆกับ2ตัวล่างตรงๆว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่ามาเบิ่ง2ตัวเทิงเพิ่นตรงๆก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่า0571 72 73 81 82 86 91 95และ96 2ตัวล่างคือ21 48 49 51 58และ59อันนี้คือแนวทาง2ตัวล่างบนตรงเทิงล่างเทิงข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะของอาจารย์วิภาคในแอด1เนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆว่าแอด1เนี่ยเนาะจ้ะเพิ่นซื้อเพิ่นแอด1เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เด่นว่าสั้นจ้าพี่น้อง3ตัวบนว่าสั้น3ตัวบนเม็ดเดียวแคนๆอาจารย์เด่นว่า385ว่าสั้นแล้วก็2ตัวคือ85 35และ38จวดจาดฟาดเบิ่มจากแนวทางอาจารย์เด่นเนาะจ้ะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่น10หน่วยบนว่าสั้นจากแนวทางทรัพย์ทวีคูณเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ทรัพย์เศรษฐีนั่นน่ะยายไพศรีสิมักหลงต่อทรัพย์เศรษฐีกับทรัพย์ทวีคูณนี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้ะเด่น10หน่วยข้างเทิงงวดที่แล้วมา0เนาะจ้ะมาหลัก10เนาะงวดนี้0 1 2 3คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคมชอบส่วนตัว586กับ013จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะนี่เป็นแนวทางของลุงแป้นเนาะจ้าเพิ่นเว้าไทยพร้อมลุงแป้นเนาะจ้าว่าซั่นเพิ่นบอกว่า16พฤศจิกา65ว่าซั่น810 10 2ตัวคือ1069 2986เลขท้าย3ตัวก็สิเป็น739และ5258เนาะจ้าลงวันที่8พฤศจิกาว่าซั่นจากลูกแป้นละวาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอสซูรีวสันจ้าพี่น้องวัดใจเลยนะครับวสันจ้าเพิ่นว่าวัดใจบนล่างเลยวสันวัดใจบนมี81กับ82ข้างล่าง62 63และ91วสันแนวทางของแอดซูรีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางมาละพี่น้องโค้งสุดท้ายเพิ่นมาแล้วเลขปลดนี่ผู้ใดล่อพี่น้องขางวดที่แล้วให้เข้าเนาะจ้า70พี่น้องงวดนี้เพิ่นมี4คู่เนาะพี่น้องจ้า57 59 58และ50โค้งสุดท้ายลางวสันจากแนวทางของน่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์เกษตรนายาเนาะจ้าพี่น้องเนาะโชคดีมีเงินเหลือใส่วสันจ้าเพิ่นว่ามักมองนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะโชคดีแล้วก็ขอให้ได้เงินเหลือใส่เนาะจ้า FC ยายไพศรีสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ได้มีคำว่าโชคดีมีเงินเหลือใช้ทุกท่านเนาะจ้าพี่น้องพร้อมทั้งยายไพศรีพร้อมเนาะจ้าพี่น้องเนาะคำนี้อยากให้มีอยากให้ได้เข้ากับตัวเองทุกคนโชคดีมีเงินเหลือใช้เนาะจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าอันนี้คือของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้90 90 70 30บ่พี่น้องงวดนี้เพิ่นให้จังซี่มาเพราะว่ายายไพศรีลงให้หลายรอบแล้วเนาะพี่น้องก็เลยได้รูปของเก่าเพิ่นทิ่มเนาะจ้ะอันนี้มาเพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วยังซ้ำนี่จ้ะพี่น้องเนาะกับข้างล่างอย่างเดียวเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจัดทำโดยอาจารย์จิตสดาวสันครูโตดบนเด่นที่สุดวสันอาจารย์จิตสดาแล้วว่าเนาะจ้ะ41กับ71วสัน41กับ47วสันกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขมหาเฮงนะคะพี่น้องขาเลขมหาเฮงฟันมาง61กับ65จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้อง061บ่พี่น้องหรือ061หรือ065เอาเป็นจังสี่หลดเนาะพี่น้องเนาะ065เนาะจ้ะ จวดจาดฟาดบึมเลยพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนร้อยบน10บนหน่วยบนของแอดรัชนกเนาะจ้ะแล้วก็จับ3ตัวเทิงมาให้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าจับตามหลักก่อนว่าสั่นเดี๋ยวมาสรุปให้อีกเทื่อนึงว่าสั่นมาเบิ่งค่ะเพิ่นว่าหลักร้อยบนมี0กับ1 หลัก 10 บนมี 8 กับ 9 หลักหน่วยบนมี 4 กับ 6 ลองเอามาจับเบิงให้เพิ่นได้มาแบบนี้พี่น้อง 084 184 9 094 194 086 186 และ 096 และ 196 พี่น้อง 3 ตัวท้ายของแอดรัชนกน่าจะเป็น 84 94 86 และ 96 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นจับแบบนี้จวดจาดฟาดบึ้มแต่ว่าเพิ่นน่าจะเน้นอยู่ที่4หลักหน่วยเนาะพี่น้องเพิ่นฟันมาแล้ว ตัดทิมไปเหลืออยู่4ก็น่าจะเป็น 184 094 194นะจ๊ะแล้วก็084แล้วว่าเพิ่นสิตัดออกมาให้เฮาเหลือชุดเดียวคือตัวใดเท่านั้น อันนี้คือชุดเต็ม 3 ตัวเทิงของแอดรัชนกเนาะจ้ะ3ตัวบนเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคำชะโนดเนาะจ้ะบารมีปู่ศรีสุโธยายไพศรีเคยไปเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ามักแห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝันว่าเพิ่นมาให้ไปจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่พุ่นเด้อจำได้มากเลยยายไพศรีไปเนาะจ้ะ ไปซื้อลอตเตอรี่10ใบค่ะพี่น้องจ้า ซื้อ14ชุดเดียวเลขออกข้างล่าง14จ้ะพี่น้องจ้า10ใบค่ะพี่น้องไปฮอดคำชะโนดได้ลอตเตอรี่14 10ใบพี่น้องยายไพศรีไปครั้งแรกแล้วก็ถือครั้งแรกเพิ่นมาบอกให้ไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นงู2ตัวเนาะจ้ะพี่น้องมาให้ยายไพศรีไปอยากงานปานใดก็ได้ไปจ้ะพี่น้องไปก็ได้โชคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะลอตเตอรี่10คู่14จ้ะพี่น้อง มาตามต่อจ้างวดนี้16พฤศจิกาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้41ข้างล่างเนาะพี่น้องข้างบน358ว่าซั่นจ้ามักแห้งเนาะ58เนาะ กลับมาเพิ่นยังตามมาฝันแล้วก็ถือลอตเตอรี่ติดก็ถือลอตเตอรี่ติดต่อกัน5งวดค่ะพี่น้องจ้าไปคำชะโนดกลับมาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะจ้าแอดหมีเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะเพิ่นบอกว่าฟัน3ตัวเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้ฟัน3เนาะ3ตัวเน้นๆมาเบิ่ง2ตัวเน้นเพิ่นก่อนเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดนี้แลน3มี32 37 27คือตัวเน้นข้างเทิงก่อนเนาะพี่น้องเนาะตัวรองก็จะเป็น33 38 28และ78เนาะจ้ะข้างบนเน้นๆเม็ดเดียวก็คือ237เนาะจ้ะตัวรอง738 832และ278จากแนวทางของแอดมีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอามาจับให้เฮาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเอามาจับโฮมกันเลขเพิ่นเด่นอยู่ที่951 957และ971เนาะพี่น้องเนาะ เอาสรุปบนเอาแนวทางเทิงเพิ่นได้หลายอย่างหลายๆอาจารย์1 2 3 4 5อาจารย์เนาะพี่น้อง เพิ่นมาชนกันเพราะว่าเพิ่นได้เก้ามาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าบ่ชนกันอยู่ที่ยังไง9ก็มาเนาะจ้ะ ก็ได้3คู่เนาะพี่น้องเนาะ951 957และ971เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กลมเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าถ่ายรางวัลที่1เนาะจ้า3ตัวมี 1 5 195 691 791 185 618 และ 198 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มตาขี้เนาะจ้าพี่น้องจ้าฟันธง2เนาะจ้า289 ไปกับ 6 เทือเนาะจ้าพี่น้อง ชุดเบิ้ลก็สิเป็น 252 272 282 และ 292 ชุดล่อง 092 572 และ 782 จากแนวทางหนุ่มตาคีเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนเมืองสร้างวาสันเนาะจ้ะ3ตัวคือ 470 70 74 40 วิ่งลูด 7 บนลางเด้อ2ตัววาสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดราชพฤกษ์วาสันจ้าพี่น้อง ชุดบนเนาะจ้า3ตัวคือ 095 094 29 293 คือ 294 เนาะจ้ะ2ตัวก็คือ995บ่พี่น้อง95เด้เนาะ295เนาะจ้ะ95กับ94เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ95คือ93เนาะพี่น้อง95เด้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มบนของอาจารย์เสือคิมเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยจ้างวดที่แล้วเข้า1106เต็มๆเลยเนาะจ้ะเอางวดนี้พี่น้องจ๋าแคปหน้าจอจัวจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะค่ะเนาะชุดเต็มบนของอาจารย์เสือคิมเนาะจ้ะ จัวจาดจ้ะพี่น้องจ๋าไล่เบิ่งว่า2ตัวท้ายเพิ่นมีอีหยังเนี่ย ตรงอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เพิ่นฟันหา451เม็ดเดียวหา1ลูด1เนาะจ้ะล่างเน้นๆก็หา1โตเดียวแขนๆว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้มาทั้งบนทั้งล่างเลย51ว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะจ้ะเลขเด่นเพิ่น298เนาะจ้ะเด่นบนเด่นที่สุดก็คือ2เนาะจ้ะคู่โต๊ดบน2กับ8มาดู3ตัวเนาะจ้ะ3ตัว4 7 2 8 2 1 0 9 4เนาะจ้ะจับคู่เด่นบนเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องแนวทางบนก็คือ 21 28 94 และ 98 ข้างล่างเด่น3คู่โต๊ดก็คือ3กับ4เนาะจ้ะเพิ่นได้มา35 37 34 และ 64 จากแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะจ้ะถ่ายคลิปนี้ยายไปซีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้ะว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดข้อสำคัญเนาะพี่น้องเนาะยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า